สวัสดีค่ะ วันนี้แม่วันนะคะ ชวนทำกับข้าวเนาะ วันนี้ทำกับข้าวสองอย่างนะคะ อันแรกเนาะจะผัดเนื้อใส่น้ำมันหอยนะคะ ก็วัตถุดิบก็จะมีเนื้อหมักเนาะ หมักใส่น้ำมันงาซีอิ๊วขาวรสดีชูรสพริกไทยนะคะ แล้วก็มีกระเทียมสับเนาะ แล้วก็มีเห็ดมีต้นหอม แล้วก็มีหอมใหญ่ หอมหัวใหญ่มีพริกนะคะ อันนี้ก็คือวัตถุดิบเนาะเวลาเราผัดเราก็จะผัดใส่น้ำมันหอย รสดีนิดนึงนะคะ เติมน้ำนิดหน่อยใช้ไฟแรงนะคะ ผัดเนื้ออันนี้ผัดเนื้อใส่น้ำมันหอยนะคะ และจานที่สองนะคะทำอันนี้นะคะ ผัดแหนมนะคะ ผัดแหนมใส่ไข่ก็จะมีแหนมเนาะ มีกระเทียมสับ มีต้นหอมหอมใหญ่นะคะพริกขี้หนูแฉลบเนาะแล้วก็มีมะเขือเทศมีไข่ไก่นะคะ เครื่องปรุงก็เหมือนกันนะคะ ใส่น้ำมันหอยรสดีชูรสนิดหน่อยเนาะค่ะ วันนี้แม่วันทำสองอย่างนะคะ วันนี้ ชวนเพื่อนๆมาลองทำดูเนาะอาหารจานด่วนนะคะ ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะบ้านๆนะคะนี่ค่ะ วัตถุดิบนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะซูมใกล้ๆนะคะ อันนี้เนื้อผัดน้ำมันหอยนะคะ ค่ะ และจานนี้ก็จะเป็น ผัดแหนมใส่ไข่เนาะ ผัดแหนมใส่ไข่ค่ะ ชวนเพื่อนทำนะคะ วันนี้ทำอาหารจานด่วนง่ายๆนะคะสองอย่างค่ะ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวผัดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเนาะหน้าตาเป็นยังไงเนาะค่ะถ้าคนไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ของแม่วันนะคะ ช่อง YouTube นะคะภูไทสามพี่น้องนะคะ ค่ะฝากหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ